มันเหลืออยู่ประมาณ 50 ตังค์เดลต้าต่อหน่วยเนี่ย 4% นะครับเวลาตัวแม่มันขึ้น 1 ช่องเนี่ยก็คือกลายเป็นประมาณสัก 2% เหมือนกันฉะนั้นบางทีการที่ว่าเราไปลงตัว บางทีตัว DW เนี่ย แน่นอนคือถ้าบางคนเขาชอบเล่นส่วนใหญ่เขาจะชอบเล่นลักษณะคล้ายๆตัว C เพราะตัว C มันใช้เงินถูกกว่าใช้เงินแค่50 ตังค์แต่ตัว A เนี่ยมันใช้เงิน2 บาท นะครับแต่ว่ากำไรเนี่ยมันให้ในเปอร์เซ็นต์ที่เท่ากัน นะครับ หลายๆคนจะมักจะเลือกเล่นในลักษณะที่ถูกกว่าเพราะมันใช้เงินน้อยกว่าแล้วมันซื้อต่อหน่วยได้เยอะขึ้น นะครับแทนที่ว่า อีกอันหนึ่งที่เขาเวลาเราเทรด DW แล้วเนี่ยเราจะเจอกันเขาเรียกว่า effective gearing นะครับ effective gearing คืออะไร เอาง่ายๆเมื่อกี้เราบอกเราคิดเป็นมูลค่าจำนวนบาทออกมานะครับค่าเดลต้าแต่พอบอกว่า effective gearing เนี่ยเราจะบอกว่าถ้าแม่ขึ้น 1% ลูกจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดบอก effective gearing เนี่ยมันมีมูลค่าประมาณสัก4เท่า หมายความว่าถ้าแม่ขึ้น1ลูกจะขึ้น 4% นะครับอันนี้มันพูดให้แบบ แปลงออกมาโดยที่เราไม่ต้องไปคำนวณอีกทีหนึ่งถ้าเมื่อกี้ค่าเดลต้าเราต้องไปนั่งคำนวณแต่ถ้าเกิดพอเราเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือว่าเราเข้าไปดูเราถามเซลล์เขาเนี่ยบอกว่าเฮ้ยตัวนี้ gearing เท่าไหร่เขาบอกว่า effective gearing ประมาณ4คุณไม่ต้องคิดอะไรมากเลยหุ้นแม่ขึ้น1อันนี้ขึ้น4อันนี้ขึ้น 4% นะฮะมันก็จะง่ายกว่าการไปคำนวณเดลต้า ถัดมานะครับเป็นเรื่องของค่าความผันผวนนะครับ เมื่อกี้เราบอกแล้วมันเป็นหนึ่งในปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้หุ้นหรือ DW เนี่ยตัว DW เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มหรือลดลงนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรบางที ตัวค่าความผันผวนหรือที่เราเรียก implied volatility เนี่ยมันเกิดจาก demand supply ได้เหมือนกันถ้าบางทีมันซื้อกันเยอะๆเนี่ยมันก็ผลักดันราคากันขึ้นไปได้หรือลดราคาลงมานะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างให้ดูดีกว่าแล้วมันอาจจะเห็นภาพได้ง่ายหรือชัดเจนมากขึ้นนะครับ ยกนะครับว่า ราคา DW นะครับราคาหุ้นแม่นะฮะที่32 สลึงนะครับราคาของตัว DW Core เนี่ย บาท 23นะฮะ Implied Vol ก็อยู่ประมาณ70แต่เกิดสมมติว่าตัวหุ้นแม่ยก จาก3บาทสลึงเป็น3บาท50นะครับตัว DW ก็ยกขึ้นไปเหมือนกันเป็นบาท24 Implied Vol ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะมันตามตัวแม่ไปก็ยังเป็น70อยู่ดีนะครับพอยกตัวแม่ขึ้นไปเป็น32 75 DW ก็กลายเป็นบาท25นะครับมันก็ ยังยกอยู่ดีนะฮะฉะนั้น Implied Vol มันก็ปกติแต่อะไรที่ทำมันไม่เกิดความปกติผมยกตัวอย่างนี้คือว่าตัวราคาหุ้นอ้างอิงหรือว่าตัวราคาหุ้นอ้างอิงเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยเท่าเดิมคือ32บาท75ตังค์แต่ราคา DW เพิ่มขึ้นไปนะครับการว่าเกิดจากอะไรฮะเกิดจากมูลค่าของ Implied Vol ที่เพิ่มมากขึ้นมันเป็นหนึ่งใน การคำนวณมูลค่าของ DW นะครับบางที ตัว Implied Vol เนี่ยมันบอก ได้อย่างหนึ่ง บางทีแล้วถ้าเกิดเราซื้อเนี่ยแน่นอนเราอยากซื้อคนซื้อต้องซื้อของถูกเราต้องซื้อ Implied Vol ที่ถูกฉะนั้นเราลองเข้าไปดูอันนี้เป็นทฤษฎีนะฮะแต่ถึงที่เดี๋ยวเข้าไปดูในเราให้กลไกหรือเข้าไปดูบนเว็บไซต์เนี่ยสามารถเอาไปเปรียบเทียบกันได้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเอาพวกเมื่อกี้มันเป็นเรื่องของทฤษฎีนะครับตอนนี้เรามาดูวิธีการเทรดเนี่ยปกติเราจะเทรด DW กันยังไงนะครับง่ายๆอันที่หนึ่ง คุณก็ต้องมีวิวหุ้นอยู่ในใจเหมือนกับการเล่นหุ้นแน่นอนเวลาเราวันนี้เราจะซื้อตัวไหนเนี่ยเราต้องมีวิวหุ้นละเราก็ต้อง ดูแล้วว่าวันนี้หุ้นตัวไหนมันจะขึ้นหรือมันจะลงนะฮะ ถ้าขึ้นเราก็ซื้อ call ถ้าลงเราก็เลือกซื้อ put นะครับปกติ ถัดมาก็เลือกให้ตรงกับความเสี่ยงของเรานะครับตอนนี้เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงแบบสูงกับความเสี่ยงแบบต่ำนะครับแน่นอนที่เมื่อกี้ผมบอกว่าเวลาตัว DW เนี่ยมันพอมันอายุยาวๆแล้วมัน in the money ด้วยเนี่ยความเสี่ยงมันก็จะต่ำสุดนะครับแต่ถ้าเกิด เอาความเสี่ยงสูงๆอย่าเอา gearing เยอะๆเนี่ยเราไปซื้อ DW ที่อายุสั้นๆแล้วก็ out the money เนี่ยพวกนั้นความเสี่ยงมันจะสูงนะครับ gearing มันก็จะเยอะนิดหนึ่ง นะฮะฉะนั้นเวลาเราเลือกก็เลือกให้ถูกหรือให้ตรงกับความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับหรือบาง แต่บอกกลับมาอีกทีหนึ่งก็คือ เวลาผมสอนเรื่องพวกทฤษฎีไปอย่างเงี้ยแต่ถึงทีเวลาเอาไปเทรดจริงๆเนี่ยนักลงทุนเขาไม่ค่อยดูเท่าไหร่บางทีเห็นตัวนี้วันนี้ทำท่าจะขึ้นละเขาก็ซื้อเลยเขาไม่บางแต่อยากจะให้ลองฉุกคิดนิดนึงว่าถ้าเกิดเข้าไปแล้วเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยเกิดมันอายุสั้นขึ้นมาเนี่ย มูลค่า time value มันก็จะกินค่อนข้างเร็วนิดนึงนะฮะฉะนั้นก็เลือกหรือเช็คให้ดีก่อนนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของ implied vol นะครับเราก็เลือกตัวที่มันมี implied vol ที่ต่ำไว้ก่อนนะครับ เกิดหมายความว่าไงฮะก็คือแน่นอนอย่างที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไว้เวลาเราเป็นคนซื้อเราก็อยากจะซื้อของถูกมากกว่าของแพงนะครับแล้วก็เข้าไปดู implied vol ก็ได้นะฮะจากบนเว็บไซต์ของเราเดี๋ยวถึงที่เดี๋ยวผมจะแนะนำเว็บไซต์ให้อีกทีนึงนะครับ อันนี้เข้ามาดูวิธีการเทรดจริงๆแล้วนะครับผมยกตัวอย่างนะครับว่าตอนนี้เนี่ย KBank เนี่ยมันเทรดอยู่ประมาณ100 bid กับ offer เนี่ยอยู่ประมาณ 177.5 กับ offer อยู่ประมาณ 178 นะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวรูปมันก็ตั้งไว้เหมือนกัน 71 กับ 72 นะครับ เดี๋ยวผมใส่ volume เข้าไปในฝั่ง bid นะฮะจะเห็นได้ว่า volume ฝั่ง bid ของตัวแม่มันตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณสัก 60,000 กว่า รูปมันก็ประมาณสัก 900,000 ล้านหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่สูตรตายตัวนะฮะแต่เราจะยกให้เห็นหรือให้ดูทิศทางของเขานะครับ เห็นไหมฮะว่าตอนนี้หุ้นแม่ bid มันเพิ่มขึ้นจาก 60,000 กว่าเป็นแสนกว่านะครับ bid ของตัวลูกมันก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันเพราะมันจะทำให้เสมือนกับของตัวแม่มันนะครับ แต่ตอนนี้คือมันเป็น 175.5 กับ 178 ใช่ไหมฮะลองดู ตอนนี้เนี่ย ตัวแม่มันยกขึ้นมาถูกไหมฮะเมื่อกี้จาก 177.5 กับ 178 ตอนนี้ bid มันกลายมาเป็น 178 แล้วเกิดอะไรขึ้นกับตัวลูกครับตัวลูกก็ยกตามด้วยเหมือนกัน 72 กับ 73 นะครับอาการนี้เราเรียกว่า1ต่อ1คือแม่มันยกลูกมันก็ยกด้วยเหมือนกันแม่ยก1ช่องลูกยก1ช่องนะครับอาการนี้เรียกว่า1ต่อ1นะครับ ดูนะฮะว่าอันเนี้ย โดยปกติตอนนี้มันก็มีการเคาะขวากันไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นได้ว่า volume ของฝั่งตัวแม่มันเนี่ยจากเมื่อกี้นะฮะ500,000 กว่าตอนนี้เหลืออยู่ 40,000 กว่าฝั่งตัวลูกเกิดอะไรขึ้นฮะฝั่งตัวลูกก็เป็นในทิศทางเดียวเหมือนกันก็คือ bid มันoffer มันก็บางลงไปด้วยเหมือนกันนะครับมันพร้อมที่จะก้าวขึ้นไปพร้อมกับตัวแม่มันเหมือนกันถูกไหมฮะเพราะมันจะต้องไปการเทรด DW เนี่ยมันต้องเป็นไปทิศทางเดียวกับตัวแม่มันนะครับ นะฮะ มันก็หดลงมาเหลือ500นะครับตัวลูก offer มันก็หดตามลงมานะครับเหลือประมาณ 54,000 ประมาณ 54,000 นะครับ คราวนี้ตัวแม่มันยกอีกรอบหนึ่งนะครับเป็น 178.5 กับ 179 นะครับตัวลูกมันก็ยกเหมือนกันเป็น 73 กับ 74 นะฮะอันนี้เป็นกลไกง่ายๆที่ว่า เวลาเทรดเนี่ยเราไม่ใช่เราดูตัวลูกอย่างเดียวบางคนบอกผมบอกว่าเอ๊ะ ผมเห็นตัวแม่มันวางไว้อยู่4ล้านผมกวาดขวามือ4ล้านทั้งหมดบน74เนี่ยผมกวาด4ล้านมาเลยทำไมไม่เห็นตัวแม่ตัวลูกมันยกขึ้น มันไม่ใช่นะฮะตัวลูกมันจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อตัวแม่มันขึ้นนะครับไม่ใช่กวาดขวามือมาหมดเลยเขานึกว่าเดี๋ยวผมไล่ตัวลูกขึ้นไปเดี๋ยวราคาลูกมันขึ้นไปได้ไม่ใช่เพราะตัวลูกมันจะต้องเป็นไปตามตัวแม่มันนะครับ อันนี้ก็จะสรุปอีกนิดนึงว่าถ้าลงทุน ในตัว KBank อันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ 28 CA เนี่ยราคาใช้สิทธิ์อยู่ที่ 175 นะครับ DW per share 33 นะฮะ Gearing Effective Gearing ประมาณ 4.4 เกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดเราบอกว่าเราซื้อ KBank ตัวแม่มันจริงๆเลยเนี่ยใช้เงินอยู่ประมาณสัก 1.8 ล้านเนี่ยนะฮะ ซื้อไปที่หมื่นหน่วยนะครับไปขายได้ อย่างยกตัวอย่างเมื่อกี้นะฮะไปขายได้ 178.5 นะครับก็คือกำไรเนี่ย ก็อยู่แค่ประมาณสัก 5,000 อันนี้เราพูดถึง 1 ช่องนะพูดถึง 1 ช่องนะครับกำไรก็อยู่แค่ประมาณสัก 0.28% แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อตัวลูกนะครับใช้เงินก็น้อยกว่าเราซื้อจำนวนสักประมาณสัก 300,000 กว่าหน่วยนะฮะใช้เงินอยู่แค่ประมาณสัก 200,000 กว่าบาทนะครับ ไปขายแค่ช่องเดียว แค่1ช่องนะฮะ มูลค่าขายได้มากำไรก็ประมาณสัก 3,300 เห็นไหมฮะว่าใช้เงินเนี่ยน้อยกว่าตั้งเยอะแต่ได้กำไรออกมาเนี่ยใกล้เคียงกัน อัตราส่วนเนี่ยเห็นไหมฮะว่าตัวนี้เนี่ยกำไรอยู่ประมาณสัก 1.39% นะครับหรือเกือบประมาณสัก4เท่ากว่าถูกไหมฮะ Gearing เมื่อกี้เราบอกว่า 4.4 ใช่ไหมฮะตอนนี้เนี่ยตัวแม่มันกำไรอยู่ประมาณ28 สตางค์ ตัวลูกบวกขึ้นมา 1.39 ก็ประมาณ 4 เท่ากว่าถูกไหมอันนี้คือความหมายอธิบายของตัว effective gearing ของตัว DW นะฮะ อันนี้ใหม่ก็คือกลับมาถ้าเกิดมันยกขึ้นมาต่อตัวลูกมันก็ทำหน้าที่ยกขึ้นมาต่อ การเทรด DW กลไกง่ายๆเท่านี้นะฮะเราก็มองดูที่ว่าตัวแม่มันทิศทางมันจะขึ้นหรือลงนะครับถ้าขึ้นเราก็ลงทุนเทรดในตัวที่เป็น core ไป นะครับ อีกนิดนึงนะฮะก็คือเรื่องของการ เรื่องของราคาการดู bid หรือดูซอสของการ เขาเรียกของกราฟนะฮะถ้าเกิดสมมติว่าปัจจุบันเนี้ยเราไปดูพวก ตามพวก เว็บ ของตลาดบ้างหรือว่าเว็บของหรือว่าตาม Biznews บ้างหรือว่าตามกราฟอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่กราฟเนี่ยเขาจะใช้ราคา last ในการพลอต มันทำให้ลักษณะหน้าตามันจะออกมาประมาณนี้นะครับผมสมมุติว่าตัวแม่กับตัวลูกเนี่ยไม่ใช่คนเคาะตัวแม่แล้วจะมีคนมาเคาะตัวลูกตามมันไม่ใช่เสมองั้นนะครับลองดูได้ว่าถ้าเกิดตัวแม่มันมีเคาะทุกราคาทุก step นะฮะเพราะมันไล่กันขึ้นมาได้นะครับแต่ระหว่างทางเนี่ย ราคาตัวลูกเนี่ย มันเคาะอยู่แค่ ที่78แล้วก็มาเคาะ last อีกทีนึงที่81เวลาพอตกราฟออกมามันจะเป็นตัวขีดอย่างนี้ฮะ คือเหมือนกับ ไม่มี movement ระหว่างทางแต่จริงๆไม่ใช่ การดู DW หรือกราฟ DW ที่ถูกต้องเนี่ยควรใช้ราคา bid มาพอต เพราะราคา bid เนี่ยมันคือราคาที่เราขายได้จริงๆถูกไหมฮะราคาขายได้จริงๆเนี่ยเห็นไหมฮะว่าถ้าเกิดเราใช้ราคา bid เนี่ยราคาตัวลูกเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นตามตัวแม่มันตลอดเวลา77 78 79 80 81 82เวลามันพอตเนี่ยมันก็จะเป็นทิศทางเดียวกับตัวแม่มันแต่เกิดสมมติว่าบางแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาจะใช้ราคา last เนี่ยมันกลายว่ามันมีเคาะอยู่แค่2ราคามันไม่เหมือนตัวแม่มันถูกไหมฮะตัวแม่มันมีเคาะทุก step แต่ตัวลูกมันอาจจะมีบาง step แหว่งแหว่งไปมันจะได้หน้าตากราฟที่ไม่ ที่ดูแล้วแปลกๆนะครับฉะนั้น วิธีการแก้เนี่ยก็เข้ามาดูในเว็บไซต์ของ Macquarie ได้ จะอย่างที่เดี๋ยวผมจะโชว์หน้าให้ดูว่าเข้าไปดูเว็บไซต์ไหนเราจะใช้ราคา base bid เข้าไปพอตให้นะครับฉะนั้นมันจะเป็นกราฟเป็นขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา อีกอันนึงถ้าใครถือ DW ไว้แล้วลืมขายก่อนวันหมดอายุนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แน่นอนคือ ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นิดนึงคือว่าเวลาการซื้อ DW เนี่ยแล้วไปใช้สิทธิ์เนี่ยถ้าเลี่ยงได้ก็อาจจะต้องเลี่ยงนิดนึงเพราะว่ามันจะมีเรื่องของภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ เวลาเราได้รับ เราใช้สิทธิ์ในกระดาน หรือว่าใช้ที่เราเรียกว่า auto exercise เนี่ยแล้วเรารับเงินมาจากทาง ศูนย์รับฝากอย่างนี้ใช่ไหมฮะเงินจำนวนนั้นเนี่ยจะต้องเอามาคำนวณ เป็นเงินรายได้ของเรานะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเทรดอยู่บนกระดานเนี่ยมันก็เหมือนหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องเสียภาษีอะไร ยกเว้นแต่ถ้าเกิดเราใช้สิทธิ์นะครับ ฉะนั้นแนะนำว่าขายบนกระดานถ้าวันสุดท้ายเนี่ยแล้วมัน เราเพิ่งมารู้เนี่ยเราก็ขายบนกระดานไปก็ได้ แล้วก็รับเงินไป T บวก3แต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะใช้สิทธิ์เนี่ยมันไปรับเงินอีกทีหนึ่งคือวันที่ T บวก9นะครับคราวนี้เนี่ยเวลาคำนวณเงินสดส่วนต่างเนี่ยคำนวณไงนะครับถ้าเกิดเป็น call นะฮะเราก็เอาราคา อ้างอิงราคาของหุ้นนะฮะวันสุดท้ายนะครับไปลบกับราคาใช้สิทธิ์นะครับพอได้ส่วนต่างมาเสร็จก็เอาราคาต่อหน่วยไปหาร นะครับก็จะได้ละมูลค่าต่อหน่วยที่ทางศูนย์รับฝากเขาจะโอนให้เท่าไหร่นะครับส่วน put ก็เหมือนกันแต่ put เนี่ยกลับกันเอาราคาใช้สิทธิ์ไปลบกับ ราคาปิดของหุ้นอ้างอิงแล้วก็หารด้วย DW per share นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเลี่ยงได้ก็ขายบนกระดานดีกว่านะครับเพราะไม่งั้นถ้าเกิดไปใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยเวลาโอนเข้าไปในบัญชีเมื่อกี้ที่บอกไว้เนี่ยต้องเอาไปแล้วไปเสียภาษีอะไรฮะเอาไปรวมเป็นรายได้ประจำปีนะครับประจำปีของเราเราอยู่ฐานภาษี30 35จุดเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องเสียตามนั้นไปนะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่บอกนะครับ ถ้าเกิดลองเข้าไป ดูเว็บไซต์ของ Macquarie เนี่ย มันจะชื่อ MQ Warrant นะครับ มี s นะครับ .co.th นะครับ มันก็จะพอดกราฟระหว่างวันให้เราดูได้นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงกลางเนี่ย มันก็จะเป็นกราฟระหว่างวัน ถึงแม้ไม่มีคนซื้อหรือขาย แต่มันจะเอา best bid มาพอดให้ เราก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของมันระหว่างวันได้นะครับ ว่ามันเป็นไปตามทิศทางเดียวกับตัวแม่มันหรือเปล่า แต่เราจะเห็นว่า today topic เนี่ย ถ้าเกิดเข้าไปดูเนี่ยแต่ละวันเนี่ยเราจะมีการ call ว่า วันนี้ลองดูหุ้นตัวไหนบน story อะไร มีเรื่องมีราวอะไรนะฮะ อย่างจากอันนี้วันจากในตัวอย่างเนี้ยเราก็บอกเรา call บ้านปูอย่างเงี้ยบ้านปูก็ขึ้นมาเนี่ยประมาณสัก ตัว DW นะฮะขึ้นประมาณสัก 20 กว่าหรืออะไรเงี้ยนะฮะด้านขวามือเราก็โชว์ให้เห็นว่าถ้าเกิดเป็น DW นะฮะ ตอนนี้ DW ตัวไหนที่เขาเทรด volume กันเยอะๆ เราจะได้ดูได้ว่าเขานิยมหรือว่า flow เนี่ยมันเข้าไปเทรดเงินเนี่ยมันเข้าไปเทรดตัวไหนกันเยอะมากกว่านะฮะ หรืออีกอันนึงเนี่ยก็คือเข้ามาสมัครเป็นจดหมายข่าวของเรานะครับถ้าเกิดเข้ามาสมัครเนี่ยมันไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับโดยปกติเนี่ยอย่าง Macquarie เราเนี่ย research เราไม่ได้กระจายให้กับนักลงทุนรายย่อยทั่วไปนะครับ แต่เราก็จะสื่อสารกับนักลงทุนโดยผ่านทาง อีเมลตัวนี้นะครับ เป็นเราเรียกว่าเป็น newsletter นะฮะทิ้งอีเมล address ไว้ แล้วถึงทีทุกเช้าเนี่ยมันจะส่งข้อมูลมาให้ว่าวันนี้เรา call ตัวนี้ research ของ Macquarie call ตัวนี้บน story นั้น story นี้นะครับ แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้ไว้ว่า research ของเราเนี่ยเราให้เฉพาะนักลงทุนสถาบันทั้งไทยและก็ต่างประเทศนะฮะเราไม่ได้ให้กับนัก ลงทุนรายย่อยเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่เราแปล จากเวอร์ชันภาษาอังกฤษมาแล้วก็ให้นักลงทุนไทยอ่านกัน นะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้ฮะจดหมายข่าวรายวันเนี่ย มันจะมีว่าข่าวเด่นวันนี้ก็คือหุ้นวันนี้เรา call ตัวไหนมั่งวันนี้หุ้นตัวนี้มีทิศทางเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็สรุปภาพรวมตลาด DW ของเมื่อวานว่าตลาด DW เมื่อวานเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะฮะมีตัวไหนที่คนเขาเทรดมีตัวไหนที่คนเขาขายนะฮะแล้วก็สรุปตลาดภาพรวมทั่วทั้งโลกฉะนั้นอ่านแค่ฉบับเดียวเนี่ยมันได้เกือบครบทุกเรื่องละนะครับ แล้วถ้าเกิดใครวันนี้เนี่ยอ่านแล้วยังส่งเข้ามาสัมมนาเนี่ยเรื่องยังงงสงสัยเนี่ยเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้นะครับในเว็บไซต์ของเรามันจะเป็น Macquarie Education ก็คือเป็นพวกบทความหรือว่า สอนว่าDW มันคืออะไรนะครับมันก็จะเป็นแอนิเมชันที่อ่านแล้วมันก็จะเข้าใจง่ายไม่ยากอะไรเงี้ยนะครับไปอ่านหลายๆทีบางท่านอ่านแล้วก็เข้าใจได้ง่ายอะไรเงี้ยอ่านได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยครับ อีกนิดนึงก็คือเรื่องของการค้นหา DW นะครับบางทีเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกบางคนเทรดกันแล้วยังไม่รู้เลยว่า DW มันหมดอายุเมื่อไหร่นะครับถ้าเกิดเข้ามาในเว็บไซต์ของเราเนี่ยเราก็จะเจอว่าเราสามารถเลือกนะครับ1คือเลือกหุ้นอ้างอิงก็ได้2ก็คือจะเลือกประเภท call หรือ put ก็ได้สมมุติวันนี้เราบอกว่าเอ้ยผมอยากจะลงหุ้น BGH แล้วเมื่อวานถ้าเขามี analyst meeting แล้วบอกผลประกอบการมันจะออกมาดีนะฮะ เราก็เลือกบอกว่า3เนี่ยเราจะเลือกผู้ออกก็ได้นะฮะว่าเราจะเลือกของใครเป็นผู้ออกเดี๋ยวมันก็จะ list ลงมาให้หมดเลยนะครับมันก็เลือก คือเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยมันจะรวบรวมของDW ของทุกเจ้าไว้ไม่ใช่ของ ถ้าเกิดไปเว็บไซต์ของคนอื่นเนี่ยมันก็อาจจะโชว์แค่เฉพาะของเขาเท่านั้นๆแต่ของเราเนี่ยเราจะโชว์ให้หมดเลยทุกเจ้าว่าของทุกเจ้าเนี่ย ราคาเท่าไหร่ค่าเดลต้าค่า Implied Vol คำนวณออกมาให้หมดฉะนั้นเว็บไซต์นี้รวมทุกอย่างอยู่ในเว็บไซต์เดียวกันหมดนะฮะ แต่เมื่อกี้หลังจากที่ฟังทฤษฎีไปแล้วอย่างที่ผมบอกคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องคำนวณเป็นหรือรู้สูตรว่าจะต้องทำไงเราแค่รู้ ความหมายของมันหลังจากนั้นเราก็มาประยุกต์ใช้เพราะในเว็บไซต์เนี่ยมันมี หน้าหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น calculator เป็นเครื่องคิดเลขให้นะครับเราแค่บอกว่าถ้าเกิดคุณลงบน DW ตัวนี้เนี่ย PTTGC เนี่ยแล้วถือไปอีกประมาณสัก2เดือน3เดือนเนี่ย time value จะเหลืออยู่เท่าไหร่อันนี้มันก็คำนวณให้ได้ implied vol ถ้าหดลดลงจะเหลืออยู่มูลค่า DW จะเหลือเท่าไหร่ถ้าหุ้นแม่ขึ้นไปอีก10บาท DW จะประมาณเท่าไหร่มันก็จะบอกได้คร่าวๆว่า ถ้าเราถือณตอนนี้นะแล้วหุ้นแม่ขึ้นไปอีกสัก กี่บาทก็ว่าไปแล้ว DW มันจะขึ้นเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะฮะอันนี้มันก็จะเป็นเครื่องคิดเลขตัวหนึ่งให้ช่วยให้นักลงทุนช่วยตัดสินใจในการลงทุนได้นะครับ ถัดมานะครับอันนี้ก็ เวลาเราเข้าไปดูเนี่ยเราก็จะเห็นเครื่องมือวิเคราะห์หรือข้อมูลของ DW อันหนึ่งที่มันจะบอก เวลาอย่างนี้นะฮะสมมติว่า ผมเข้าไปในหน้าค้นหาเนี่ยใช่ไหมฮะด้านซ้ายมือเนี่ยมันให้เราคลิกเข้าไปดูเนี่ยพอมันคลิกเข้าไปดูเสร็จมันก็จะมาเจอเป็นหน้านี้มันจะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยว่ามูลค่าอย่างเช่นค่า Delta ค่า Implied Vol Sensitivity อย่างที่เมื่อกี้ที่เราเรียนไปหมดบอกหมดฉะนั้นรู้แค่ความหมายก็พอแล้วเอามาประยุกต์ใช้ในบนเว็บไซต์ตรงนี้ได้นะครับ อีกอันหนึ่งที่เจ๋งจริงก็คือเราก็ทำเป็นกราฟเปรียบเทียบให้ดูว่า หุ้นแม่กับหุ้นลูกนะครับถ้าหุ้นราคาหุ้นแม่มันขึ้นหุ้นลูกมันจะเป็นยังไงบ้างจะเห็นได้ไหมฮะว่ามันจะเป็นทิศทางเดียวกันนะครับนอกจากพล็อตให้เป็นอันนี้พอดีเราใช้พล็อต10 วัน นะครับก็จะเห็นว่ามันก็จะแฟลตตามหุ้นแม่มันไปมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่จะพล็อตให้เป็น1อาทิตย์ หรือ1เดือนหรืออะไรเงี้ยมันก็พล็อตให้ได้นะครับหรือแม้กระทั่งจะเข้าไปดูหุ้นแม่เนี่ยใครเซียนเรื่องกราฟหน่อยเนี่ยก็คลิกเข้าไปดูในหุ้นแม่มันก็จะบอกเป็นเทคนิคกราฟได้เป็นแท่งเทียนหรืออะไรเงี้ยนะฮะดูได้เหมือนกัน หลังจากนั้น เราก็สามารถมาวิเคราะห์เปรียบเทียบได้เหมือนกัน เรียน เอาจากคลาสตรงนี้ไปเสร็จเราก็มาดูว่าเปรียบเทียบบอกว่าโอ้โหตอนนี้มี DW เนี่ยมีตั้งหลายคนออกเนี่ยมี BGH อย่างเงี้ยผมจะซื้อของ issuer คนไหนนะครับแล้วก็เรียกDW ของ issuer ที่แตกต่างกันขึ้นมาแล้วก็เปรียบเทียบกันดูได้ฮะดูหลักๆก็อย่างที่เมื่อกี้บอกคือดูอายุของเขานะครับแล้วก็ดู implied vol ของเขาถ้าของใครที่อายุเหลือน้อยๆก็พยายามหลีกเลี่ยงหน่อยแล้วก็ของใครที่โวสูงหน่อยก็อาจจะพยายามหลีกเลี่ยงนิดนึงก็ซื้อตัวที่ถูกกว่านะครับหรือถ้าเกิดใครเทรดของบล.ไหนแล้วคุ้นกับพฤติกรรมของ เขาเรียก market maker ของเขาเนี่ยก็จะบางคนก็จะคุ้นกับ ของบล.นั้นเขาก็อาจจะไม่ดูนี้เลยเขาไปเข้าไปซื้อเลยก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้เราให้ดูจากจดหมายข่าวนะครับแต่ละวันที่เราส่งไปเนี่ยมันก็จะเป็นอีเมลแล้วก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยอย่าง เรา คอตัว CPO นะครับปลด SP ละ หลังจากพอเปิดตลาดมาตู้มมันตกลงไปหนักๆแต่ว่าระหว่างวันมันก็มีการไล่ราคาขึ้นมาตลอดอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราก็บอกนักลงทุนหรือแม้กระทั่ง part ที่ถัดมาเนี่ยก็จะบอกว่าตลาด DW เนี่ยของ เมื่อวานเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง อันเนี้ยเราก็จะบอกทางนักลงทุนด้วยเหมือนกันว่าตลาด DW เนี่ย ความเคลื่อนไหวของมันเมื่อวานเนี่ยเป็นไงนะครับ อีกอันนึงนะครับเราก็อยากรู้เหมือนกันใช่ไหมครับว่าเวลาคนอื่นเขาเทรดเนี่ยเขาเทรด DW เขาเทรดตัวไหนนะครับ แล้วก็เข้ามาดูในหน้า Top Trade ก็ได้นะฮะ Top Trade ตัวนี้มันสามารถบอกด้วยว่า ของแต่ละเจ้าเนี่ยของใคร volume เทรดเป็นจำนวนเท่าไหร่เว็บไซต์ใช้ไม่ยากฮะลองเข้าไปดูก็เดี๋ยวมันจะเห็นรายละเอียดที่ใช้กันค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ จริงๆวันนี้เนี่ยผมมีของ มามีรายละเอียดอันนึงมาประชาสัมพันธ์อีกนิดนึง จริงๆโปรแกรมตัวนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เปิดตัวที่ไหนแต่ว่าเห็นว่าวันนี้เนี่ยเรามาที่ทางตลาดเนี่ยเราก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ หลายๆท่านบางคนอาจจะยังไม่เคยเทรด DW มาก่อนหรือบางคนอาจจะเทรดอยู่แล้วแต่อยากจะร่วมสนุกตรงนี้นะครับ อันเนี้ยเรากำลังจะจัด เกมมันหนึ่งนะฮะเป็นคล้ายๆกับ Click to Win เนี่ยแต่ว่าเทรดเฉพาะตัว DW นะครับ บางท่านที่ไม่เคยเทรดมาก่อนเนี่ยก็สามารถเข้ามาร่วมเทรดตรงนี้ได้แต่ว่ามันเป็นเกมนะฮะแล้วก็เป็น real time เหมือนกับการซื้อขาย DW จริงๆนะครับฉะนั้นเนี่ย เราจะเรียกมันว่า DW Star นะครับแล้วก็เงินรางวัลที่เราจะให้กับ เงินรางวัลทั้งหมดเนี่ยที่เราให้กับทางนักลงทุนเนี่ยประมาณสัก 700,000 บาทนะครับฉะนั้นเราจะเปิดตัวประมาณเดือนหน้า ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็พยายามติดต่อหรือว่าติดตามจากบนเว็บไซต์ของเราได้นะครับ mqwarrant.co.th นะครับ ผมว่ามันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ว่าบางคนไม่เคย เล่น DW มาก่อนแล้วไม่อยาก ที่จะลงทุนด้วยเงินตัวเองก็อยากจะลองมาเล่นผ่าน Simulation Game ตัวนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถช่วยให้กับทางนักลงทุนลองลับฝีมือก่อนที่จะลองไปเล่นในตลาดจริงๆซึ่งตัวนี้จะแตกต่างกับคนอื่นตรงนิดนึงที่ว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็น real time บางที่ที่เขาเล่นเป็น simulation game เนี่ยบางทีมันมี time lag นิดหน่อยก็มันจะไม่ real time แต่นี่มันจะเป็น real time จริงๆเราจะตัดสินใจก็เหมือนกับตัดสินใจเวลาซื้อหุ้นณ spot ตรงนั้นจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ ครับก็ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยคาดว่าจะสมัครได้อีกทีหนึ่งก็ประมาณต้นเดือนหน้านะครับเกมก็จะเริ่มจริงๆก็ประมาณวันที่27อะไรเงี้ยนะครับเงินรางวัลก็มีให้ รวมทั้งหมดก็ประมาณสัก 700,000 บาทเนี่ยนะครับ ก็เบื้องต้นก็มี ประชาสัมพันธ์เท่านี้แต่ว่าณตรงนี้นี่มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ครับ
งั้นต้องสมัครเป็นสมาชิก
จริงๆเวลาสมัครเนี่ยก็เข้าไปสมัครบนเว็บไซต์นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรับสมัครนะครับเดี๋ยวลองติดตามข่าวไปเรื่อยๆหรืออย่างที่ผมบอกสมัครจดหมายข่าวของเราไว้แล้วถึงทีเดี๋ยวเราจะส่งอีเมลไปบอกว่าเราเปิดรับเมื่อไหร่นะครับ ถามว่าสมัครสมาชิกไหมแน่นอนคือต้องสมัครสมาชิกเพราะไม่งั้นอยู่ๆเนี่ย คนชนะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะให้เงินรางวัลใครต้องเข้าไปกรอกนิดนึงว่าชื่อคุณอะไรนามสกุลอะไรพอถึงที เล่นไปแล้วเนี่ยเกิดชนะขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องตามตัวให้ถูกได้เหมือนกันว่าคนบุกท่านนี้เป็นผู้ชนะเราจะได้มอบรางวัลได้ถูกท่านอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หมายถึงต้องเปิดแค่